มาพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว ผมมาจากต้มผักไปกระทะกันไหม้ จนแบบ พังเลยโอ้ไปดูครับต้มผักไว้ ลืมดู โอ้ลืมดูลืมดูอ่ะ ไปดูเลยนะไปดูครับไปดู ไปดูเลยโอ้ ดีนะไฟมันไม่ช็อตอ่ะ ดูครับ นี่ จนผักกรอบเลยอ่ะ <laughs> นี่ โอ้อันตรายมากเลยนี่ จนหูกระทะพังเลย โอ้ได้ซื้อของใหม่อีกแล้ว อือหือ ดู พูดอ่ะความร้อนมันยังอยู่เลย โอ้โห อันตรายมากเลยอย่างเงี้ยดีนะไฟไม่ช็อต โอ้เสียบไว้ ลืมทำนั่นทำนี่ ลืมดูว่าต้มผักไว้ On the rock จริงๆโอ้โหสภาพ เหม็นขิวเลย ตัวนี้ก็ไหม้เลย ใช้ไม่ได้แล้วคิดว่า โอ้กระทะค่อย โอ้โห โอ้โหอันตรายนะครับท่าน กลายเป็นผักกรอบเลยครับเนี่ยครับ อืม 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 สุด จากนึ่งผักกลายเป็นผักกรอบเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายอันตราย ลืมลืมมาดู อันตรายอีกพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวต่อ เพิ่งนึกได้ ทำนั่นทำนี่ เออ ชีวิตมันเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย ทำอะไรต้องมีสตินะเนี่ยขนาดบวชตั้งสิบ เกือบยี่สิบพรรษานะเนี่ยแล้วสึกมานี่ ยังฝึกสติไม่ได้เลยอ่ะ On the rocks กินข้าวต่อ กระทะก็พังแล้ว ต้องซื้อใหม่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย ตำส้มบอกหุ่งนะ เสื้อตัวนี้เล็กลงเลย แต่ก่อนใส่ได้ เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ขึ้น
นี่แดน แต่ว่าเราพักใหม่
กระทะใหม่ด้วยแล้วจะได้ซื้อกระทะใหม่เหรอ
อยู่เลยปะ
หิว เอาอะไร เอาอะไร ทำไมมีแต่เบาหวาน มิโซะ เนียนซื้อมิโซะมาให้กิน
ไอ้สุดนี้
อะไรหรอ บ๊ายบาย